โอ้ยหนอละท่านผู้ฟังเอ้ย บัดนี้พี่น้องอวยไปสั่งลำผู้ไทยกับพี่น้อง ตึบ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 ไป เอา หมอลำฝ่ายซ้ายม่วนบ่ครับผม
ม่วน
ม่วนหลายครับผม โอ้ย โอ้ อ่ะ โอ้ย เออ ได้ ได้ ฟ้อนพี่น้องฟ้อน มาฟังผู้ไทยนำเดียวพี่น้องเอ๋ย ผู้ไทยบ้านเฮาได๋ สำเนียงผู้ไทยมีเว้าคือเดียว ผู้ลางคนก็อยู่ทางสกลนคร บ้านข้อยพังโคน นครพนม มุกดาหาร กาฬสินธุ์ เขาวง วาริชภูมิ สกลครับ ผู้ไทยนำเดียวพี่น้อง โอ้ยหนอละท่านผู้ฟังเอ้ย อันนี้เฮ้ยอย่าที่ละ เฮ้ยอย่า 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 เออ เฮ้ยอย่า เฮ้ย เฮ้ยอย่า
เฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า
เอาละ เอา เดี๋ยว ให้ลำก่อน ใจเย็น ให้รู้มันกูจะไปลำพี่ โอ้ โอ้ยหนอละท่า